ครับผมสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันเกม Ragnarok นะครับก็วันนี้เป็นวัน guild war นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไป war เลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันเราไปตีบ้านเขาไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้โดนบุกบ้านครับ บ้านก็จะแหกแล้วด้วย โคตรเซ็งนั่นบ้านแตก ไปย้อนก็ได้ เอ๊ะจ๊ะเอ๋ โมลิ ขอย้อนก็แล้วกันหิว จัดการเลยลูกพ่อ กี่นาทีเนี่ย4 นาที ตอนนี้ต้องตีบ้านย่อนนะ แป๊บแป๊บ เฮ้ยเอาแล้ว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  มีแจ็คฟอร์ด บันเทิง พลาดจริงๆ ว้าว มาขวาดขวางยิงแจ้ง มันหลุมซ้ำซ้อน โคตรมัน ตีมันลูกพ่อ เรียบร้อย บ้านนี้ข้าขอ เฮ้ย ไงล่ะ
มองมาอีกตัวนะ
มอง
มันของฟูแล้วเว้ย
เฮ้ย
ติดตัวเลขไว้เหรอหรือว่าอะไรเนี่ย
ฮะ มันไม่ให้ตัวเลขไว้ เรียบร้อย จมดินครับ
แตก
ใกล้ละ โคตรวัดใจเลย
มันมาตัวเดียวเนี่ยนะ ไม่กล้าหรอ
ได้บ้าน ฮะ มันไม่กล้า
แปลกแล้ว
ไอเราก็คนเดียว
แปลกแล้ว
<laughs> เออ ผมนี่ต้องใส่ alligator เลย
ตอนนี้มีเวลามี
ฮะ
รีบวอยอีกเราก็ต้องมาการบ้านนะเนี่ย
ใช่
วางกับดง
และอีกข้างก็เบอร์ซิบัฟ
วางกับดงกับดักอีกนะ
เนี่ยเราต้องวาง
เอากันจนกว่าจะหมดเวลาแล้ว
อะไรนะ
หมด
วอจนกว่าจะ หมดเวลาอีก10 กว่าวิ แค่นี้ก็จบเกม ในบ้านนะครับ
ทำอะไรได้ครับมีป้ายโชว์หน้า
มีป้ายชูหน้าเดี๋ยวให้ไปดู
ไม่ทันแล้วมั้ง หมดยัง
หมดแล้ว นี่ฆ่าตัวตาย <laughs> นี่ดู
โอ้ คนเยอะนะเนี่ย มี NPC นี่หว่า
มีแต่ NPC
คนอยู่ไหนเนี่ย
นี่ กิว เหมือนมึงเหวอนะครับ <laughs> ชื่อกิว
อ้าวเลยบ้านยังไม่มีใครตีอ่ะ
นี่มันเอาไป2บ้านเลยเนี่ย
ว่านี่ตีบ้านตีง่ายตีงั้นเลยเหรอวะ
ตีง่ายอ่ะ
เข้าไปก็ตีเลยอ่ะ นะ
นี่ครับก็จบสำหรับ ตีบ้านนะฮะ สวัสดีครับ